สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับ NeoPharmazz Channel กันเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ Pokemon Master EX นะครับ วันนี้ ผมจะขอมาในช่วงใหม่นะครับ ชื่อช่วงว่า Pokemon Master EX เทคนิคที่ควรรู้ เอาวะ ชื่อนี้ยังมานะครับ คือ สืบเนื่องมาจาก ผมทำคลิป อ่า ชื่อว่าพื้นฐานที่ควรรู้นะครับ แล้วทีเนี้ย มันจู่ๆมันเกิดมันคือบางทีอะ คำว่าพื้นฐานกับคำว่าเทคนิคอะมันจะ มันจะแวบๆมาอยู่สองคำเนี้ยแล้วบางทีมันทำให้นึกถึงคำว่าเทคนิคที่ควรรู้ เออแทนที่จะเป็นพื้นฐานที่ควรรู้นะครับ ประกอบกับว่า คลิปพื้นฐานที่ควรรู้อ่ะมันมีความยาวมากเกินไป นะครับ คือมันเป็นการปูพื้นฐานแหละ แต่ว่า มันอธิบายเยอะจนจนมันใช้เวลาผมว่ามันใช้เวลา ยาวเกินอ่ะ แล้ว ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะ เราลองมาทำใหม่เป็นแบบ คิดเป็นช่วงเป็นอีกช่วงหนึ่งไปนะครับช่วงหนึ่งศูนย์หนึ่งก็ยังทำ เอ้เขาเรียกอะไรนะ Pokemon Master EX หนึ่งศูนย์หนึ่งก็ยังทำอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอาจจะลดความถี่ลงนะครับตามเนื้อหาที่คน request แล้วกันนะ แล้วก็จะมาเน้นในช่วงของเทคนิคที่ควรรู้นะครับก็ จะมาแนะนำ trick เล็กๆน้อยๆแล้วกันที่บางที ในเกมมันมีบอกอยู่แล้วแต่คุณอาจจะไม่ได้สนใจ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือมันอาจจะเป็นเทคนิค ขั้นสูง ที่ในเกมมันไม่ได้บอกแต่ว่าผู้เล่นน่ะเขาใช้กัน อ่า พูดง่ายก็คือ เราจะแนะนำตั้งแต่เทคนิคระดับ basic พื้นๆนะครับไปจนถึงระดับ advance กันเลยทีเดียวนะครับก็ มาเป็นคลิปและเทคนิคแล้วกัน สำหรับวันนี้นะครับเราจะมานำเสนอเทคนิคที่ อยู่ในระดับ ก็ต้องเปิดด้วย basic basic ก่อนนะนะ เริ่มด้วยจากสิ่งที่ผมคิดว่า อ่า มือใหม่รวมถึง ผู้เล่นหน้าเก่าที่ห่างหายไปนานแล้วกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งอาจจะยังไม่รู้นะครับ และเชื่อว่ายังมีคนไม่รู้อยู่นะฮะเพราะว่าเจอมาแล้ว คนนี้ไม่รู้เรื่องนี้ครับ อ่ะ ผมจะเข้ามาที่เมนูนี้ Edit Team นี่คือหน้าตาที่คุ้นเคยกันดีเวลาคุณจะเข้า ก่อนที่คุณจะเข้าต่อสู้ในแต่ละด่านใช่ไหม คุณจะต้องมีการเลือก ทีมของคุณนะครับซึ่งประกอบด้วย Sync Pair สามตัวนะครับเป็นตำแหน่งกลางซ้ายและขวา แล้วก็ถ้าปลดล็อกหมดระบบเกียร์มันก็จะมีเกียร์มาให้คุณต้องเลือกใส่เกียร์อีกทีนึง ทีนี้เทคนิคที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือ Tactic ครับ จริงๆจริงๆเป็นอ่าฟังก์ชันที่ผมพูดไปหลายรอบแล้วนะครับ ถ้าคุณสังเกตนะครับ จากคลิปที่ผ่านๆมานะฮะ Tactic นะครับ จะสังเกตว่ามันจะมีเฉพาะโหมดซิงเกิลนะครับ ถ้าเป็นโหมด co-op ปุ่ม Tactic จะหายไปนะครับ อ่า เพราะว่าระบบการจัดทีมของโหมดซิงเกิลกับโหมด co-op มันจะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเราเล่นดูเราก็น่าจะเข้าใจเนาะว่ามันต่างกันยังไงนะครับ คือ co-op เนี่ยมันจะเราเราจัดทีมมา สาม ตัวก็จริง แต่ว่าเราจะได้ลงทีละตัวนะครับ โดยไล่ลำดับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ แต่ซิงเกิลน่ะเราลงพร้อมกันทั้ง สาม ตัวเลย แต่ก็จะลง location กันไปนะครับ กลางซ้ายขวา อันนี้ก็แล้วแต่คนจะถนัดเนาะ แล้วแต่สไตล์เลยว่าคุณอยากจะเอา strike ไว้ตรงกลาง หรืออยากจะเอาแทงไว้ตรงกลาง sup ไว้ตรงไหน แล้วแต่สไตล์คุณเลยครับ ไม่มีใครห้ามเนาะ แต่ที่สำคัญเลยก็คือ Tactic ครับ Tactic คืออะไรนะครับ จะอธิบายอีกรอบแล้วกันก็คือ เวลาที่คุณโดนโจมตีอ่ะ ถ้าเป็นตอนที่ช่วงที่เกมออกมาใหม่ๆอ่ะ เราจะกำหนดไม่ได้ใช่ไหมว่าจะให้ตัวไหนโดนก่อน ระบบมันจะกำหนดมาให้โดยการที่ดูจากค่า stat นะครับ โดยดูว่า มันจะเอาค่าสามค่ามาคำนวณครับ ก็คือ เอช พี Defense นะครับ แล้วก็ Special Defense นะครับ มันเอาสามค่านี้มาคำนวณเพื่อหาค่าที่เรียกว่า bulky นะครับ หรือ bulk นั่นแหละ อ่า ซึ่งเป็นค่าที่ใช้เพื่อบ่งชี้ความอึดของ Sync Pair นั้นๆนะครับ ซึ่งตัวไหนที่มีค่า bulky สูงที่สุดเนี่ย ตัวนั้นจะถูกโจมตีก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ นี่คือระบบการเล็งเป้าของ เอ ไอ สมัยก่อนนะครับ แต่สมัยนี้ครับ ฟังก์ชัน Tactic เนี่ยครับ จะเข้ามาช่วยให้เราสามารถกำหนดได้ว่าตัวไหนที่จะโดน เอ ไอ เล็งโจมตีก่อนนะครับ เอ ไอ หมายถึง เอ ไอ ของศัตรูนะ อ่า ฝ่ายศัตรูอ่ะ มันจะเล็งโจมตีตัวไหนก่อนนะครับ ก็ชี้เป็นตัวตัวได้เลยนะครับ อย่างอันนี้ผมคือโดยส่วนมากเนี่ย <coughs> เรามักจะกำหนดให้ตัวที่เราจะเอาไปแท้งเป็นตัว first target นะครับ ก็คือตัวแรกนะครับ อย่างในที่นี้ผมก็เอาฟูโรนะครับฟูโรกับสวาน่านะครับ ซึ่งถือว่าถ้าดู stat นี้ถือว่าค่อนข้างดูดีเลยนะครับ ก็คือ เอช พี ก็สูงนะครับ แถม Defense Special Defense ก็ใช่ย่อยนะครับ ถือว่าแทงได้ดีมากๆ ดังนั้นตัวเนี้ยเอาไปเอาไปอยู่อันดับหนึ่งเลยครับนะฮะ ส่วนอันดับสองอันดับสามก็แล้วแต่คุณจะ manage ครับ แต่โดยส่วนมากแล้วมักจะให้ตัวที่เป็นตัวทำ damage เนี่ย โดนเล็งเป็นลำดับลำดับสุดท้ายนะครับ เพื่อที่จะให้เขายังคงทำ damage ต่อเนื่องได้แม้จะมีสมาชิกในทีมไอสมาชิกในทีมตายไปนะครับ แต่ก็ใช่ว่า จะรอดเสมอไปนะครับสำหรับคนที่โดนเล็งเป็นระดับสุดท้ายนะครับ ขึ้นอยู่กับความอึดของตัวนั้นๆด้วย บางทีสาย strike บางตัวมันเปราะบางมากๆนะครับ โดน skill หมู่หรือโดน sync move ไปทีเดียวก็มีสิทธิ์จอดได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ระวังให้ดีๆนะครับ เราก็ต้องมาคิดตรงนั้นนะครับ step ง่ายๆเลยครับของการจัด tactic นะครับ ก็คือ ตำแหน่งที่หนึ่งคือตัวแท้งนะครับ ตำแหน่งที่สามคือตัวทำ damage นะครับ ที่เหลือก็ไปอยู่ตำแหน่งที่สอง นะครับ ผมยกตัวอย่าง อ่ะ ทีมคันโตทีโอนะครับ เวลาเราจัด tactic เนี่ย สังเกตว่ามันจะมีหมายเลขอยู่มุมบนซ้ายของ Sync Pair แต่ละตัวนะครับ นั่นแหละคือลำดับของ tactic นะครับ อย่างอันเนี้ยอันดับหนึ่งใช่ไหม เนี่ย อ่า ผมให้ เนี่ยครับ ให้กรีนคาเมกเนี่ย เป็นอันดับหนึ่งเนาะ แล้วก็ให้ลีเป็นอันดับสอง แล้วก็เลสเป็นอันดับสาม มันก็จะออกมาเป็นตัวเลขหนึ่ง สอง สาม อย่างที่เห็นนี้เลย นะครับ เนี่ยคือหลักง่ายๆของ tactic ครับ อ่ะ ผมจะลอง show off ให้ดูแล้วกันว่า มันเป็นแบบนั้นจริงไหมนะครับ อ่ะ ผมจะเล่นแบบ ไม่ใส่ Replay Ticket นะ เพื่อที่จะเป็นการ showcase นะครับ อ่า เตรียม skill มาครับ นี่นะครับ นี่เห็นไหม เอ ไอ มันจะเล็งไปที่คาเมะก่อนนะครับ อ่า อันนี้เรื่องของการออกท่านะครับ เราสามารถจิ้มที่ช่อง skill ข้างล่าง หรือจิ้มที่ตัว sync pair ก็ได้นะครับ sync pair ตัวเราเนี่ย อ่า มันก็จะ เลือกให้ว่าตัวนี้จะใช้ skill อะไรนะครับ เนี่ย ก็คือ เป้าหลักของ เอ ไอ อ่ะ มันจะไปโจมตีที่คาเมะก่อนเสมอนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใช้ skill โจมตีหมู่ มันก็จะโดนทั้งสามตัวอยู่ดีนะครับ แต่อันเนี้ยมันก็จะช่วยให้เรารับมือกับศัตรูได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าเราก็ให้ตัวที่อึดที่สุดน่ะมาเป็นตัวรับตีนก่อนนะครับ แล้วก็ ตัวอาจจะให้ตัวที่เติมเลือดได้เป็นตัวที่สองนะครับ อ่า ถ้าตัวถ้าตัวแท้งเราเนี่ยเลือดมันเริ่มน้อยละ มันเริ่มใกล้หมดละ ก็ถึงจะเอา ตัวที่เติมเลือดได้ไปเติมนะครับ ผมจะไม่แนะนำให้เอาตัวทำ ผมจะไม่แนะนำให้เอาตัวที่มี potion เนี่ยไว้อันดับสามนะ เพราะว่า อย่างที่บอกว่าตัวทำ damage ต้องอยู่ได้ตลอดจนกว่าจะ จนกว่าจะจบเกมนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีสมาชิกในทีมตายไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แน่นอนว่าเราก็ต้องเก็บ potion ไว้เติมให้กับตัวแท้งนะครับ ถ้าตัวแท้งตายตัวเองก็ต้องรับตีนต่อไปนะครับ เพื่อให้ สาย strike เนี่ยได้ทำ damage เนาะ เพราะนั้นหลักการแบบ โคตรง่ายๆนะครับ โอเคคอก่อน เมื่อกี้นะครับก็คือ ถ้าผมไม่ได้จิ้มอะไรเลยเป็นระยะเวลาหนึ่งเนี่ย มันจะมันจะเปลี่ยนเป็นโหมด auto โดยอัตโนมัติ นะฮะ ผมก็เลยอ่ะ คือเมื่อกี้ผมไม่ได้จิ้ม auto เลยนะ คือมันกดให้เองนะครับ ผมก็เพิ่งมารู้นี่แหละ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ เทคนิคที่ควรรู้นะครับ คลิปแรก หวังว่าจะชื่นชอบกันนะครับ จริงๆ ผู้เล่นหลายท่านก็คงรู้แล้วแหละ แต่อันนี้ถือว่าเป็น basic พื้นฐานสำหรับมือใหม่กันแล้วกันนะครับ ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์นะครับ ก็ขอบพระคุณที่ติดตามชมนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันได้นะครับ เพื่อที่ได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆ อย่างนี้ต่อไปนะครับ หรือใคร อยากรู้ เทคนิคเกี่ยวกับอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เช่นกันครับ ก็ ติชมกันมาได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ สำหรับ part นี้ สวัสดีครับ